จ้า คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าทุกคน มาเด้อพี่น้องเด้อจ้า มากินกัน ขออนุญาตวางครก วางครกแป๊บหนึ่ง นี่จ้า ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ตำเองคือเก่าจ้าพี่น้อง กุ้งจ้ะกุ้ง มื้อนี้ได้ผักดอกกระเจียว ดอกกระเจียวลวกมานำจ้ะ ดอกกระเจียวลวก มีแครอท ขนมเส้น ผักกาดขาว ผักบุ้งนิดหน่อยจ้ะ มากินนำกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บ วันนี้ตำเองแซ่บเองคือเก่าจ้ะ สองตัวเลย มีกุ้ง ซิมก่อน สุด ดอกกระเจียว เดี๋ยวมาจากตลาดมื้อเช้า หอม เป็นเอกลักษณ์ของดอกกระเจียวจ้ะ กลิ่นหอมมาก ก้านมันคงกินบ่ได้เนาะ แข็ง คุณจอเหรอ จ้ะ เอาเส้นมาคลุกน้ำ กุ้งก็เต็มเลย แซ่บหลาย แซ่บแฮง ขนมกินอะไรดี ขนมกินก็เสียงได้เนาะ บอกว่าก็ตำบักหุ่ง มื้อนี้ก็ตำบักหุ่ง ทีเด็ด ปลาหมึกก็ น้ำราด แบบสไตล์มาพัวพัน ตักน้ำราดกุ้ง ทันได้บ่น้อ โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ลืมของดีของเด็ด แป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวมาใหม่ ลืมแคบหมูพี่น้องเลย แคบหมูจ้า กินยังไงให้ลืมเนี่ย ข้าวปุ้นพันแคบหมู ปลาหมึก น้ำราดฉ่ำๆ ดอกกระเจียว กินดอกกระเจียวเป็นเอกลักษณ์เลยจ้ะ มื้อนี้คือตำบักหุ่งแซ่บแท้วะ แคบหมู กุ้ง กินบ่อยากปากเลย แซ่บหลาย เครื่องแน่นมากเลยนะ เครื่องตำบักหุ่งแน่นมาก แซ่บ กุ้ง ตอนแรกว่าจะกินกุ้งดิบ เลยลวกไปเลย ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี คลิปยาวแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องที่รับชม ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยจ้ะว่ามักหรือบ่มักแนวใดเลยจ้ะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีนะคะ